การเรียนรู้สู่การสร้างรายได้ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อน ผมนายมนูดีตรุด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพด่านซ้ายจังหวัดเลย กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาทางด้านวิชาชีพในหลักสูตรปวช หลักสูตรปวส และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น จบแล้วมีงานทำเพื่อการสร้างรายได้ ผมบรรจุเข้ารับราชการเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นับเป็นเวลากว่า สามสิบแปด ปี ซึ่งมีความรู้ความชำนาญในการจัดทำหลักสูตร โดยเฉพาะทางด้านวิชาชีพระยะสั้น และมีประสบการณ์การสอนมายาวนาน ผมมีประสบการณ์ในการจัดทำหลักสูตรระยะสั้น เสนอสถาบันคุรุพัฒนา ซึ่งเป็นสถาบันในการพัฒนาครู และได้รับการอนุมัติให้อบรมครูทั่วประเทศ ซึ่งต้องขออภัยเป็นอย่างสูงที่ไม่ได้มาพบด้วยตนเอง จึงขอใช้การสื่อสารทางออนไลน์ เพราะสะดวกและเป็นการไม่รบกวนเวลาของคุณมากนัก ผมเป็นครูมาทั้งชีวิต มีความสุขและความภาคภูมิใจมากเมื่อเห็นศิษย์ได้ดี มีงานทำ ปรารถนาที่จะทำให้ศิษย์มีชีวิตที่สมบูรณ์ อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และก็มีความตั้งใจว่า เมื่อวันหนึ่งไม่ได้อยู่บนโลกนี้ ก็อยากให้ร่างกายเป็นประโยชน์ต่อการศึกษา จึงได้อุทิศร่างกายให้กับคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นั่นคือความตั้งใจ และยังมีความปรารถนาที่จะเผยแพร่องค์ความรู้ โดยการจัดทำหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น จุดมุ่งหมายที่ต้องการสื่อสารในครั้งนี้ ก็คือต้องการให้ทุกคนได้รับโอกาสในการที่จะสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว ไม่ได้มุ่งหวังผลประโยชน์ส่วนตน แต่ต้องการให้ทุกคนได้รับโอกาสที่ดีในช่วงวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจเช่นนี้ โดยได้จัดทำหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น และจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เพื่อให้ทุกคนได้รับโอกาสในการพัฒนาตนเอง นำไปสู่การสร้างรายได้ ซึ่งผมวิเคราะห์ดูว่าการสร้างธุรกิจด้วยตนเอง สามารถที่จะสร้างรายได้ตามความสามารถของแต่ละคน สำหรับคนที่มีความตั้งใจและขยัน ก็จะได้รับผลตอบแทนสูง ซึ่งไม่มีข้อจำกัดเรื่องของรายได้ ซึ่งต่างจากการทำงานเป็นลูกจ้าง พนักงานที่รับเงินเดือนที่มีข้อจำกัดในเรื่องของรายได้ ขยันมากก็ได้เงินเดือนเท่าเดิม ซึ่งอาจจะมีขึ้นเงินเดือนบ้าง และอีกประการหนึ่งก็คือ การสร้างรายได้แบบ Passive Income ซึ่งหมายความว่าเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้วันหนึ่งข้างหน้าเราจะไม่ได้ทำงานแล้ว เสมือนหนึ่งเป็นเงินบำนาญ เพราะว่าวันหนึ่งร่างกายของเราก็ไม่สามารถทำงานเพื่อหารายได้ได้เหมือนเดิม แต่รายจ่ายก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นรายได้ก็ควรเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน ธุรกิจเครือข่ายเป็นคำตอบหนึ่ง หากมีการสืบค้นข้อมูล จะพบว่ามีคนมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคนทั่วโลกที่ทำธุรกิจเครือข่าย ส่งผลให้ตลาดแบบเครือข่ายมีมูลค่ามากกว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ผมจึงได้จัดทำหลักสูตรเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายที่สามารถสร้างรายได้แบบต่อเนื่อง และได้มีการคัดเลือกบริษัทที่มีความมั่นคง โดยได้มีการติดตามบริษัทดังกล่าวมากว่า หนึ่ง ปี ทำให้เกิดความมั่นใจได้ว่าสามารถทำให้ทุกคนสร้างรายได้อย่างแท้จริง และที่สำคัญบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีสคบรับรอง ซึ่งมีข้อดีคือทุกคนที่ทำธุรกิจไม่ต้องลงทุนสูง โดยรายละเอียดของการเรียนการสอนจะมุ่งเน้นในการสร้างธุรกิจด้วยตนเอง การพัฒนาธุรกิจ การบริหารจัดการที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ที่จะนำไปสู่การสร้างรายได้ แล้วเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถึงขั้นที่วันหนึ่งเราอาจจะพักผ่อน กิน เที่ยว แต่ยังมีรายได้ แม้ในวันที่เราเกษียณอายุการทำงาน แต่รายได้ก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญ เป็นธุรกิจที่เราไม่ต้องลงทุนสูง ไม่ต้องจัดตั้งบริษัท ไม่ต้องจ้างพนักงาน ไม่ต้องมีโรงงานผลิตสินค้า ไม่ต้องจ้างทำระบบ ไม่ต้องจ้างทำบัญชี ทุกอย่างที่กล่าวมามีผู้ลงทุนให้คุณทั้งหมดแล้ว ผมจึงได้เลือกในการจัดทำหลักสูตรเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ที่ทุกคนสามารถเรียนรู้และนำไปสู่การปฏิบัติ ส่งผลถึงการมีรายได้ เพราะธุรกิจประเภทนี้ทำที่ไหนเวลาใดก็ได้ โดยใช้เวลาไม่มากนัก คนที่ทำงานอื่นอยู่แล้วก็สามารถทำธุรกิจนี้ได้ จึงอยากจะเชิญชวนให้มาเรียนรู้ร่วมกัน การเรียนรู้ไม่มีคำว่าสาย แต่ถ้าหากว่าเรียนแล้วลงมือทำก็สามารถสร้างรายได้ได้จริง สามารถศึกษารายละเอียดได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้ ขอบคุณครับ